สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ไม่สามารถจัดสดได้เพราะว่ามีเงื่อนไขนะ ที่ให้คำมั่นสัญญาไว้นะ ก็ เมื่อไม่บรรลุนะเราก็ยังไม่จัดสดนะแต่ว่ากษัตริย์เพียงดิน มาจัดแบบแห้งๆแบบนี้ให้ก่อนนะ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้จริงๆก็คือบทบาทคุณทักษิณวันนี้นะ กับการเดินเกมเนี่ยผมให้พี่น้องเอาเป็นภาพ กว้างๆไปพิจารณานะครับ แต่มีประเด็นแทรกนิดหนึ่งนะ กรณีพุทธวจนะนะ ท่านอาจารย์ คึกฤทธิ์ ซึ่งผมบอกพี่น้องว่าประเทศไทยเนี่ยถ้ายึดแนวทางพุทธวจนะเนี่ย ปัญหานะ ทุกวัดนะ ถ้าเกิดยึดพุทธวจนะแปลว่าต้องปฏิบัตินะ แล้วก็พาพี่น้องประชาชนปฏิบัติแล้วก็เอาคำขององค์ศาสดานั่นแหละมาเป็นแก่นไม่ต้องไปเติมไม่ต้องไปอะไรนะ ผมเชื่อว่ามันแก้ปัญหาได้เยอะเลย ปัญหานะพระกับสีกาทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ยังเป็นเรื่องของปัญหาในชีวิตของคนไทยเราด้วย คนที่ ไปอยู่กับพุทธวจนะเนี่ย ถือศีลกินเจอะไรไปจะไม่มีแบบประเภท นะสิ้นเนื้อประดาตัวหรือว่าเอาแต่ไปวัดไม่ทำงานเนี่ย เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นฆราวาสก็สามารถจะบรรลุธรรมในระดับที่เป็นโสดาบันเป็นอย่าง น้อยได้เนี่ยนะ มันทำได้แล้วมันใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะทำให้การงานส่วนตัวในเสียนะ ผมเนี่ยพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งเลยขยันขึ้น แล้วเวลาที่ใช้เนี่ยมัน มีสาระนะที่ทำให้เราได้งานได้การเพิ่มขึ้นแล้วไม่ขี้เกียจนะ เพราะว่าเราอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอารมณ์ที่มันไม่เป็นเรื่องเป็นราวเราตัดออกเรามีสตินะ ทีนี้ เมื่อ ตอนกลางวันเนี่ย ผมฟังคลิปบังเอิญมี จำช่องไม่ได้นะ ก็เขาก็มาเป็นผู้ชายนะเขาคงจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ศรัทธาแนวทางพุทธวจนะ แล้วก็อยากจะสนใจอยากจะเข้าไปเจอพระอาจารย์อะไรเงี้ยแต่ว่าเข้าใจว่าเหมือนจะโดนกีดกัน จริงๆ วัดนาป่าพงนะแล้วก็เพจพุทธวจนะเนี่ยผมเองก็ได้เข้าไปดูบ่อยๆแล้วก็ดาวน์โหลดแอปอะไรไว้นะ แต่สิ่งที่ผมก็เริ่มสะดุดตาเหมือนกันก็คือว่า มันจะมีนะ โยมศรีกาอุปถากท่านหนึ่งนะ ก็ เป็นคนพูดคล่องนะ แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะทำงานจริงจังนะ ก็มีความเด่น แล้วก็ดูเหมือนว่าการพัฒนาของวัดเนี่ยความสะอาดความเรียบร้อยนะโครงการอะไรต่างๆเนี่ย ดูเหมือนว่าจะไปได้นะ เร็วนะและก็ดี นี่ปัญหาที่ผมรู้สึกนี่ก็คือว่า คือ วัดนะ คำว่าวัดเนี่ย ก็มันก็จะต้องมีลักษณะของการเป็นของสงฆ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นพุทธวจนะนะเนื้อหาสาระเนี่ยมันก็ต้องเน้นไปที่พุทธวจนะ แล้วมันต้องสอดคล้องกับพุทธวจนะ นะครับ เรื่องการมาแต่งนะ คำแต่งเนื้อแต่งตัวใส่คำสวยๆใส่รีดอะไรเงี้ยนะรีดปฏิบัติ เอาอะไรให้มันเกินธรรมดาเนี่ยมันขัดกับพุทธวจนะ โยมเข้าใจว่าคุณตาหรือเปล่าชื่อตาหรือดาเนี่ยนะ นั่นแหละ ผมเชื่อว่าเธอมีจิตใจที่ดีกับการปฏิบัตินะแล้วก็ในด้านดีๆเราถ้าเราไม่รู้รายละเอียดไปว่าเนี่ยมันก็เสี่ยงซึ่งผมเองเนี่ยด้วยเจตนาดีล้วนๆนะ เคารพศรัทธาแนวทางพุทธวจนะ นะแล้วก็ซาบซึ้งใน นะความเมตตาของ พระอาจารย์คึกฤทธิ์นะที่ได้ เสียสละในการ ศึกษานะค้นคว้าแล้วก็ตีความต่างๆ แล้ววันนี้ผลงานก็ไปไกลแต่ทีนี้เนี่ยคำเตือนในคลิปที่ ผู้ชายท่านเนี้ยนะต้องขออภัยนะ ไม่ได้เอ่ยชื่อตรงๆจำไม่ได้นะ ก็คือท่านบอกว่านี่ ลักษณะเนี่ยมันเป็นการที่นะสีกาท่านเนี้ยนะเป็นโยมเป็นสีกาอุปถากเนี่ยมีบทบาทเด่นชัด แล้วก็ดูเหมือนว่าจะสร้างภาพให้ตัวเองเด่น จนกลายเป็นว่ามันมาบดบังซึ่งอันเนี้ย ก็เห็นจริงนะ แม้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะ คนที่เขาศรัทธาคนที่เขาออกหน้าทำงานหนักเนี่ยมันก็ต้องมีภาพอะไรเงี้ยเป็นธรรมดาอะไรเงี้ยแต่นี้เนี่ยความเกินงามเนี่ยผมชักจะรู้สึกเหมือนกัน มันมากไปมันเป็น self serving นะ คือ ให้ตัวเองได้ประโยชน์ในการที่จะเด่น แล้วตามพุทธวจนะนี่เราต้องลดละตัวตนนะ แล้วการพูดจีบปากจีบคอหรือว่าทำพิธีกรรมหรือเอาคนมาอวยอย่างเงี้ย มันดูเนี่ยมันไม่ปกติ แล้วก็ น้องผู้ชายท่านนี้ก็ได้พูดเรื่องว่าเรื่องผลประโยชน์อีกมันก็ไม่ค่อยจะชัดอะไรเงี้ย นะพุทธวจนะนี่เป็นคำขององค์ศาสดาการเผยแผ่เนี่ยมันก็ควรจะไม่ต้องมีลิขสิทธิ์มีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วนี่ก็มีการให้เก็บสมาชิกมีอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเงินมีทองเข้ามาถามว่าเงินทองเนี่ยเอาไปช่วยในการสร้างนะพิมพ์หนังสืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องดี ก็ทำได้นะ นี่ น้องผู้ชายท่านนี้ก็บอกอีกว่า มันอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการเข้าใกล้พระสงฆ์มากเกินไปและการทำตัวเด่นเกินเหตุแล้วก็ เสนอหน้า มันอาจจะไม่เหมาะ แล้วตามหลักพุทธวจนะเองเนี่ยมันก็ไม่เหมาะอะไรเงี้ยแม้ว่าเราก็เชื่อนะว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยท่านอาจจะมองเป็นอสุภะเป็นอะไรไปเนี่ยนะผมก็ยังเชื่ออย่างนั้น คิดว่าก็คงไม่ได้มีอะไรเกินเลย การพูดตรงนี้ผมอยากให้ พระอาจารย์คึกฤทธิ์นะ ท่านนำเสนอเนื้อหาสาระเข้าพิธีกรรมเนี่ยไม่จำเป็นอย่าไปเสียเวลามาก นะครับอันไหนที่ไม่ตรงตามพุทธวจนะอันไหนที่มัน ไม่จำเป็นมากก็ตัดออกไปเพราะว่าจริงๆผมเองเนี่ยที่ได้แรงดลใจทั้งหมดเนี่ยพุทธวจนะล้วนๆนะ ไม่เกี่ยวด้วยภาพลักษณ์ไม่เกี่ยวด้วยอะไรยังทั้งหมดเลยนะ มองที่สาระที่ พระอาจารย์เนี่ยได้นำเสนอเนี่ยมันใช่ แล้วไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องเอาคำของใครมาเลยคำของพุทธวจนะฟังถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราต่อได้ แล้วพอจับหลักได้ปุ๊บเนี่ยมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะครับแล้วก็มั่นใจ นะศรัทธาไม่เสื่อมคลายนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ตรงนี้นะ ก็ถือเป็นการติเพื่อก่อนะ อาจารย์จะว่ายังไงก็เป็นเรื่องของอาจารย์คึกฤทธิ์นะส่วนสีกาท่านนั้นนะคุณดาหรือตาเนี่ยนะรู้สึกจะตานะ ผมเชื่อว่านะสิ่งที่ท่านทำนะมันมีประโยชน์เยอะนะ ก็อยากให้ทำ แต่ว่าบางทีเนี่ยการปิดทองหลังพระหรือถ้าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องของการจัดการอะไรส่วนตัวเนี่ยก็ต้องแยกออกไปนะส่วนที่เป็นธรรมะที่เป็นพุทธวจนะพิธีการของสงฆ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะลดบทบาทตัวเองลงบ้างนะ มันก็ไม่งามจริงๆนะแล้วการเข้าใกล้พระสงฆ์อีกอะไรอีกเนี่ย เรื่องนี้เนี่ย มันก็ตัดไฟแต่ต้นลมมันก็เรื่องดีนะพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็เป็นพระหนุ่มรูปงามนะนี่ต้องยอมรับว่า ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะ แล้วมนุษย์เราเนี่ยนะก็ดูนะไอ้ที่เป็นคดีความกันนะ บางรายนี่ก็นะขึ้นไปถึงระดับไหนแล้วไม่รู้นะ แก่มากแล้วก็มีอะไรเงี้ย ความแก่มัน ไม่สำหรับผู้ชายนะ ไม่ได้แปลว่าจะหมดความเสี่ยงในเรื่องกิเลสตัณหาแต่นี่ ผมก็เชื่อว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ในเรื่องความสง่างาม เรื่องนะการป้องกันหรือการทำตามแนวทางพุทธวจนะเรื่องนี้สมควรจะทำ นะครับนี่ว่าจะพูดน้อยนะกลายเป็นพูดยาว ทีนี้ มาเรื่องการเมืองนะ ก็วันนี้ผมให้พี่น้องเข้าใจภาพการเมืองนี้ว่า กษัตริย์วชิราลงกรณ์ท่านน่าจะแสดงบทบาทชัดเจนขึ้นว่า ในเมื่อนะจะให้อนุทินขึ้นมาหรือก็ฝีมือก็รู้กันอยู่ ประยุทธ์นี่ถ้ามานี่ก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ปัญหาบ้านเมืองได้นะ ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยจะเป็นคนอื่นมันก็ไม่มีใครที่จะดีนะ แคนดิเดตนายกที่เหลือทั้งหมด แล้ววันนี้เจตนารมณ์ของทางฝั่งอนุรักษ์นิยมนะ ก็จะเอาคุณทักษิณเข้ามานะประคองสถานการณ์แล้วแก้ปัญหาบ้านเมือง ก็อย่าไปรบกวนนะในเรื่องจุกจิกก็ต้องให้ทำงานไปเลยนะเพราะฉะนั้นคดีความคุณทักษิณเนี่ย นะเรื่องชั้น14อะไรทั้งหมดเนี่ย ถ้าเป็นกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยก็ต้องแสดงให้มันชัดเจนนะ แล้วให้คุณทักษิณแสดงเต็มฝีมือเลยวันนี้ นะครับเพราะว่ากันตรงๆบ้านเมืองเป็นอย่างทุกวันนี้มันก็เป็นเพราะว่าการเปลี่ยนราชการแล้วให้ประยุทธ์เข้ามาถืออำนาจแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญ นี่บ้านเมือง มันไม่พัฒนาเพราะเอาทหารอยู่ในการเมืองนานเกินไป หนี้สินมันก็เพิ่มเป็นเท่าตัว ชาวบ้านชาวช่องสู้ไม่ได้แล้วโดนจีนโดนอะไรเข้ามาแทรกแล้วบังเอิญว่าเนี่ยจีนมันก็อยู่ในจังหวะที่มันขายไปทั่วโลกแล้วมันเอาสินค้าถูก นะหลายประเทศเขาต้านยุโรปเขาต้านก็เลยต้องมาดั้มอยู่ที่ไทยเรา มันก็เลยคาราคาซังกันทุกเรื่องแล้วการท่องเที่ยววันนี้มันก็แย่เพราะอะไรเพราะนักท่องเที่ยวจากทุกประเทศมันลดหมด จีนปัญหาเยอะเศรษฐกิจเขานะ เราก็อยากจะให้เที่ยวภายใน แล้วเรื่องนะทางอเมริกาเนี่ยผมมองเนี่ย มันเหมือนกับเตรียมการว่าถ้าจะต้องเกิดสงครามใหญ่ในอีก 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยเขามองไว้เลยนะ การจัดการต่างๆผมเคยได้เล่าไปแล้วแต่วันนี้ก็จะไม่ลงรายละเอียด การเมืองเมืองไทยอ่ะ ถ้าจะมาล้มคุณทักษิณมาอะไรตอนนี้ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นประโยชน์ คือกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ย เรื่องทางการเมืองที่เอาคุณทักษิณมาแล้วให้มันชัดเนี่ยผมสนับสนุนนะ ให้มันชัดไปเลยเพราะให้พวกอนุทินอะไรขึ้นมาเนี่ย มันใช้ไม่ได้ มันไม่มีฝีมือแล้วมันจะแย่บ้านเมืองอะนะทีนี้ การเมืองปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องยอมรับความจริงว่าต่อให้เป็นยังไงเนี่ยเสียงรัฐบาลมันก็ไม่พอ นะ มันจะไปต่อไม่ได้คุณทักษิณก็น่าจะเดินเกมเพื่อดึงคะแนนเสียงไปให้ฝั่งอนุรักษ์นิยม จัดการให้ธรรมนัสไปกว้านจัดทัพคือเป็นแบ่งเป็นพรรค เพื่อจะที่สุดแล้วเอาคะแนนมารวมกัน แล้วก็ต้องให้แน่ใจว่าการต่อรองของภูมิใจไทยเนี่ยมันมีไม่มากนะเหมือนทุกที่ผ่านมา แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือจะได้คุมเกมฝั่งอนุรักษ์นิยมเขี่ยก้าวไกลไปอยู่ข้างนอก นะอันนี้เป็นแผนอนุรักษ์นิยม นะครับ ก็ให้ทำ นะครับเพราะมันคือการต่อสู้นี่คุณทักษิณก็ เมื่อรู้ว่ามีฝีมือนะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยอดีตที่ผ่านมาก็นายก คนที่ทำให้บ้านเมืองน่าจะเป็นความหวังก็คือคุณทักษิณ แม้ว่า วันนี้นะ ผมเองก็มองคุณทักษิณไม่เหมือนเดิม แล้วก็สิ่งที่แกพูดอะไรทั้งหมดเราก็รู้สึกไม่เหมือนเดิม มันโลกมันเปลี่ยนนะแล้วคนมันก็รู้เท่าทัน แล้วความไม่สง่างามอะไรหลายอย่างเนี่ยแต่ในเมื่อนะมีฝีมือเราคิดจะทำเนี่ยก็ให้แกทำไปเลยเพราะถ้าให้คนอื่นทำมันก็ไม่ได้ เมื่อทางฝั่งเจ้าจะทำอย่างนี้ก็ทำไปเถอะ บ้านเมืองมันบอบช้ำมาเยอะแล้วมันก็ต้องให้เดินหน้า โดยที่รัฐบาลที่ถืออำนาจอยู่ก็ต้องทำให้มันเต็มที่ นะครับส่งสัญญาณให้มันชัดๆไปเลยแล้วถึงการเลือกตั้งครั้งหน้ามันก็ไม่มีใครนะมันก็จะมีภูมิใจไทยซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าสันดานมันเป็น แบบไหนนะผมว่ากำจัดไปเถอะพรรคเนี้ยแล้วให้เหลือเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมแบบที่เต็มๆเอาแบบคุณทักษิณนะคือจะปกป้องเจ้าแล้วจะทำเศรษฐกิจให้มันดีคือจุดยืนของเพื่อไทย ก็ปกป้องเจ้าเลย ส่วนอีกฝั่งเนื้อธนาธรอะไรก็ออกมาพูดก็ไม่มีใครคิดจะล้ม ต่อให้คิดมันก็ล้มไม่ได้ กษัตริย์วชิราลงกรณ์ท่านต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ามันล้มไม่ได้ท่านไม่ต้องไปกลัวแล้ววันนี้ ถ้าจะยืนหยัดอย่างนี้ฝั่งอนุรักษ์นิยมนี่คือให้เพื่อไทย นะเป็นแกนนำ นะครับแล้วที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็มาทำกันให้เป็นหนึ่งถึงมันไม่เป็นหนึ่งมันจะแย่งกันมันก็ยังต่อไปก็ต้องไปรวมกันอยู่ดีไอ้ภูมิใจไทยนะวันข้างหน้ามันก็ต้องไปช่วยนะฝั่งเพื่อไทยเพื่อไทยก็คงไม่ข้ามมาเอา นะพรรคประชาชนถ้าสามารถจะเลือกได้ นะครับส่วนพรรคประชาชนเนี่ย นะวันนี้ เขาก็ปรับบทบาทกันไปเยอะแล้วเรื่องจะไปล้มเจ้าในวันนี้กลุ่มที่ตั้งใจจะล้มมันไม่มีแรง มันไม่มีแรงคนไทยเองก็นิสัยก็ปราณนะเขาเรียกว่าประนีประนอมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกษัตริย์วชิราลงกรณ์วันนี้เดินหน้าเลยตั้งฝั่งอนุรักษ์นิยมมาผมเนี่ยอยู่ตรงข้ามท่านอยู่แล้วนะ คือผมจะเอาความก้าวหน้ากว่าคือผมจะดันเรื่องพรรคประชาชน พรรคคนรุ่นใหม่ ปรับโครงสร้างเพราะฉะนั้นถ้ากษัตริย์ไม่ได้กลัวในเรื่องนะในเรื่องว่าจะต้องโดนล้มโดนอะไรเนี่ยซึ่งท่านก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่มีทางที่ใครจะล้มได้เพราะกองทัพจะเป็นตัวปกป้อง นะนักการเมืองต่อให้มี popularity ขนาดไหนเนี่ย ก็ไปแตะสถาบันไม่ได้ นะครับเพราะว่ากลไกต่างๆมันมีไว้หมดกว่าจะไปแก้นะรัฐธรรมนูญได้ก็ต้องใช้เวลาอีกนาน แล้วเรื่องนี้ เจ้าไม่ต้องกลัว ความกลัวมันทำให้เสื่อม ก็ให้มันชัดไปเลยว่าวันนี้ให้คุณทักษิณทำก็ทำให้มันสำเร็จแล้วถึงตอนเลือกตั้งมาเจอกันนะผมว่าแฟร์ๆอย่างเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องกล่าวถึง ตามนะเนี่ยสัตว์ทำกรรมอย่างไรย่อมได้รับผลของกรรมอย่างนั้นคืออย่างนี้ผมมองกษัตริย์วชิราลงกรณ์ท่านนะ ผมมองว่าท่านเองก็พยายามจะปรับตัว เพียงแต่ว่ามนุษย์เวลามันมีของที่จะต้องเสียเนี่ยมันเสียดายมันกลัวมันเป็นเรื่องปกติ ในเรื่อง นะ112ท่านต้องยอมรับความจริงว่า ท่านกลัวเกินเหตุแล้วก็ให้มีการใช้112เนี่ย ไปหยุดกระแสความก้าวหน้าของเด็ก จริงๆเด็กที่มันพูดมันก็แรงนะมันก็ชัดแล้วก็มันก็ต้องใครเป็นใครก็ต้องทำอย่างที่กษัตริย์ทำนั่นแหละคือกลัวแล้วก็ต้องต้านเอาไว้ แต่ในความเป็นจริงวันนี้เวลามันผ่านไปเนี่ย นะเด็กมันก็คงจะต้องนะโตขึ้นแล้วก็ทำงานทำการไป กระแสเรื่องของการจะต่อต้านสถาบันกษัตริย์ถ้าทำตัวอย่างนี้มันจะไม่หายไปนะ แต่ว่ามันล้มสถาบันกษัตริย์ไม่ได้ มันจะกลับขึ้นมาอีกไหมมันก็ไม่ง่ายละ กระแสเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาซึ่งก็ท่านก็สำเร็จแล้วในแง่นี้ สิ่งที่ควรจะทำอย่างยิ่งนะถ้าท่านเป็นคนที่ถือธรรมะ แล้วก็มีพระเข้าไปสอนให้รู้จักว่า คนเราเนี่ยมันอยู่กับขณะจิต ตัวตนจริงๆเนี่ยมันก็ตายไปมีตัวตนใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ ถ้าท่านไม่จำเป็นต้องไปกลัวนะต่อกระแสความก้าวหน้าแล้วจริงๆอ่ะ ท่านสามารถจะยืนเคียงข้างพรรคที่ก้าวหน้า แล้วก็มารับเครดิตไปร่วมด้วยว่าเขาเป็นกษัตริย์ที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งมันจะเหมาะสมนะ แล้วผมก็คิดว่านะเป็นไปได้ถ้ากษัตริย์จะปรับตัวเข้ากับ พรรคที่ก้าวหน้ามากขึ้นไม่ต้องไปกลัวจนเกินเหตุ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยนะส่วนที่ต้องทำก็ทำไป แต่อีกส่วนหนึ่งที่ควรจะต้องทำเนี่ยนะ ก็คือการให้ประกันตัวนักโทษการเมืองทั้งหมด นี่ผมบอกด้วยความหวังดีนะ ถ้าท่านทำเนี่ยจะได้ใจ คนนอกประเทศคนในประเทศจำนวนมาก แล้วอย่างสำคัญคือท่านนะจะได้การเอาคนอื่นไปจองจำต่อให้ท่านบอกว่าอยู่ขณะจิตเดียวอย่างนั้นนี่กรรมของท่านมันสำเร็จแล้วคือท่านแยกลูกแยกพ่อแยกแม่ ท่านทำให้คนเขาไปเจ็บไปป่วยเขาเสียอนาคตเสียโอกาสเด็กมันสอบชิงทุนได้ Erasmus ใช่ไหม เขาจะไปเรียนอยู่แล้วไอ้ศาลมันไม่ยอม เนี่ย ถ้าท่านมีนโยบายชัดเจนนะไอ้ที่มันจัดการคุณทักษิณอะไรเนี่ยก็บอกเฮ้ยปล่อย ให้เขาทำงานเต็มที่ไอ้คดีความเนี่ยไม่ต้องไป <laughs> เสียเวลาอะไรมากไอ้พวกที่มาปกป้องอะไรทั้งหมดเนี่ย ก็ขอบใจแต่ว่างานนี้มันจำเป็นต้องเดินเกมอย่างนี้ละนะบ้านเมืองมันบอบช้ำละให้ทักษิณมากอบกู้บ้านเมืองแล้วก็ตั้งขบวนที่ต้องการจะปกป้องสถาบันเนี่ย นะการเมืองแบบอนุรักษ์นิยมเนี่ย พัฒนาปากท้องนะแล้วก็ให้มีความมั่นคง ส่วนพรรคประชาชนเขาจะเดินเกมอะไรไงมันก็ต้องสู้กันแต่ว่าเนี่ยกษัตริย์ก็ ยืนยันชัดเจนนะ ว่าอยากให้เป็นอย่างนี้แล้วเรื่อง112ก็บอกไปเลยว่า เราคิดว่าถึงเวลาแล้วนะปล่อยตัวพวกนี้เถอะให้เขาประกันตัวส่วนการจะสู้อะไรยังไงแล้วจะมีอภัยโทษค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมแนะนำด้วยความหวังดีนะ เพราะการเมืองวันนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็พรรคประชาชนเองก็ต้องทำงานหนักเลยนะ เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยสนุกแน่ ทางฝั่งคุณทักษิณเองก็ต้องจะจัดยุบสภา นะให้มีการเลือกตั้งก็เฉพาะตอนที่เขาเชื่อว่าคะแนนเสียงมาแล้วผลงานด้านต่างๆวันนี้ก็เร่งเรื่อง ยาเสพติดเรื่องอะไรทั้งหมดการเมืองก็จะเป็นอย่างนี้สถาบันกษัตริย์ไม่น่าจะต้องไปกังวลอะไรมากปล่อยอานนท์ปล่อยคนที่เขา นะคือมันเป็นกรรมโดยตรงของท่านนะกษัตริย์วชิราลงกรณ์เป็นกรรมโดยตรงของท่านแล้วกรรมมันมีผลของกรรมนะ ท่านจะหนีมันไม่พ้นนะ จะหาความสุขอยู่กับสภาพแวดล้อมนะสบายใจมีอารมณ์ดีแล้วก็เนื่องจากคุมทุกอย่างได้แล้วก็จะออกงานนั่นออกงานนี่ นะ แต่ผลกรรมมันยังอยู่ถ้าท่านไม่ไปแก้กรรมตรงนั้นไม่ไปปลด กรรมตรงนั้นนะทุกวันที่เขาอยู่ทุกทรมานกันในคุกต่อนะก็แปลว่าเป็นกรรมที่ท่านได้ทำ กระทำต่อคนเหล่านี้ โดยตรงหรือโดยอ้อมนี่ปฏิเสธไม่ได้ นะครับก็วันนี้ก็จะพูดแค่นี้แหละนะส่วนรายละเอียดอื่นๆไม่อยากจะเจาะลึกมาก ก็ให้หายคิดถึงนะพี่น้องฝากไว้แค่นี้นะครับบุญรักษานะครับ